หัวข้อในวันนี้คุณผู้ชมคะเราตั้งชื่อหัวข้อว่าสุขเพศบำบัดศาสตร์ทางเลือกโดยไม่ใช้ยาและสารเคมี พูดคุยกับแพทย์ทางเลือกท่านเป็นที่ปรึกษาทางด้านปรับปรุงการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ทางเพศนะคะ ดรพัชราธรคูประเสริฐหรือว่าหมอแพทย์ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับหมอแพทย์ก่อน หมอแพทย์เติบโตในต่างประเทศ ภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง แต่อยากให้หมอแพทย์ได้เล่าที่มาที่ไปว่าไปศึกษาเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขปัญหาสุขภาพทางเพศในผู้ชายจากที่ไหนอย่างไร แล้วทำไมถึงสนใจด้านนี้
สนใจด้านนี้เพราะว่าหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บของ ผู้ชายบางคนนะคะเป็นเบาหวานอะไรเงี้ย erectile dysfunction มันจะมีปัญหา
ค่ะ
อะไรเงี้ยเราเป็นผู้ช่วยหมอผ่าตัดโดยที่ใส่ซิลิโคน
เป็นผู้ช่วยแพทย์อยู่ที่เมืองนอกที่ออสเตรเลีย
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะในการดูแลปัญหานี้สำหรับคุณผู้ชายที่มีปัญหาศาสตร์ทางด้านนี้ที่อาจารย์เรียนเนี่ยเป็นศาสตร์ แรกของโลกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อธิบายตรงนี้ว่าศาสตร์ด้านนี้เขาชื่ออะไร
มังกรมหาฟ้า เราเรียกว่าแบบ ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศชายโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการเรามาจดลิขสิทธิ์ที่ประเทศไทย โน้ตฮาว เพราะหนึ่ง เราเป็นคนไทยลูกครึ่งไทย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องมาจด โน้ตฮาว เนาะ ที่ประเทศไทยแล้วก็จดลิขสิทธิ์ประเทศไทยเพื่อจะให้รู้ว่าศาสตร์นี้เป็นของไทย
ค่ะ ค่ะ นะคะอย่างอันนี้เป็นหนังสือรับรองลิขสิทธิ์ที่อาจารย์
นะคะ ใช่ค่ะใช่
จดมาในประเทศไทยด้วยนะคะแล้วก็มีที่สมาคมแพทย์แผนไทยด้วยใช่ไหมคะเพื่อแสดงว่าหลักสูตรนี้อาจารย์ผ่านหลักสูตรนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่
การนวดไทยการปรับสมดุลระบบไหลเวียนโลหิตและน้ำเหลือง
ใช่ค่ะเกี่ยว
มันสำคัญยังไงทั้งสองหลักสูตรนี้คะ
ตัวนี้ อวัยวะเพศชายเนี่ยสมมุติว่าเลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศไม่ได้เนี่ยการเติบโตของอวัยวะเพศที่จะ say hello
ค่ะ
หรือ
ที่จะใช้งาน
ใช้งาน
ค่ะ
มันก็จะมีปัญหา
ค่ะ
มันเป็นเหมือนบล็อก บล็อกอะเส้นเลือดมันบล็อก
มันอุดตัน
อุดตันใช่ภาษาไทยอุดตันฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปแก้ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แก้การรีดเส้นเลือดเปิดเนื้อเยื่อเปิดวาล์ว
ต้องไปปลดบล็อกมัน
ดูใช่ค่ะแล้วก็เรื่องรากโคลนสมมุติว่าสมมุติว่าตึกเราเนี่ย เราสร้างตึกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
foundation มันไม่แข็งแรง
รากฐานมันไม่แข็งแรง
รากฐานไม่แข็งแรงก็ล่มกลางคันได้
ค่ะ
นะคะเวลาสมมุตินะคะการหมุนเวียนของเลือดนี่สำคัญที่สุดในโลกการเลือดไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงสมองอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันสำคัญที่สุดในโลก
ศาสตร์ที่อาจารย์เรียนมาเนี่ยคือไม่ใช้ยาไม่ใช้สารเคมี เป็นศาสตร์คือเป็นการ
รีด
รีดเส้นเลือดเปิดเนื้อเยื่อ
เปิด
ต้องให้อาจารย์อธิบายคืออะไรคะ
ค่ะ การรีดเส้นเลือดหมายความว่าเปิดให้เลือดโฟลว์เพื่อจะไปเลี้ยงเนื้อเยื่อให้ได้ ฉะนั้นเนื้อเยื่อเรานี่สำคัญมาก ฉะนั้นไปสั่งเลือดว่าไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ
เราต้อง ช่วยแก้ปัญหาเรื่องเลือดเพื่อจะไปเลี้ยงเนื้อเยื่อให้ให้ได้นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเลือดเลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อปุ๊บ มันก็จะมีปัญหาตรงที่แบบว่าตรงไหนที่มันบล็อกอยู่
ค่ะ
เราก็จะไปรีดเปิดเส้นเลือดให้ไปเลี้ยงเนื้อเยื่อให้มันโฟลว์ดี
คุณผู้ชมอาจจะฟังแล้วทำไมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ คุณผู้ชมคะเรื่องของสุขภาพทางเพศ ถ้าใครไม่มีปัญหาตรงนี้คงไม่ทราบว่ามันทำให้ชีวิตขาดความสุขไปเลยอะเพราะว่าสุขภาพกายแล้วมันก็ทำให้ไม่สามารถที่จะมีกิจกรรมทางเพศได้นะคะในความเป็นชายหลายคนบอกว่าเนี่ยมันทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่มีความเป็นชายหลงเหลืออยู่เลย
ใช่ค่ะใช่
ดังนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งโรคเป็นอีกหนึ่งอาการที่หลายๆคนพยายามหาหลากหลายวิธีในการจะดูแลรักษาตัวเอง
ใช่
แต่ว่าศาสตร์ที่อาจารย์เรียนมาเนี่ยคือเรียนจากต่างประเทศ แล้วก็มาจดลิขสิทธิ์ในประเทศไทย
ใช่มาเรียนเพิ่มเติมเพื่อจะได้สิทธิบัตรแล้วก็จดสิทธิบัตรให้ได้
ค่ะ
เพราะว่าต้องทำอะไรให้มันถูกกฎหมายนะคะ
แต่อาจารย์ย้ำคุณผู้ชมคะว่าไม่ใช่การนวด เป็นการรีดเส้นเลือดและเปิดเนื้อเยื่อ การรีดใช้อะไรรีดทำยังไงให้อาจารย์เล่าคร่าวๆได้ไหมคะ
การรีดนี่ก็หมายความว่าเราต้องใส่ถุงมือสามอันสองข้างใช่ไหม ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ การรีดเส้นเลือดก็คือการดูแล อวัยวะเพศมันจะมีเส้นเลือดเยอะมาก
ค่ะ
เราต้องเปิดเส้นเลือดให้หมดทุกเส้น
ค่ะ
ในอวัยวะเพศชาย
คือรอบๆอวัยวะเพศจะมีเส้นเลือดเยอะมาก
ด้วยใช้มือเราเนี่ย ใช่ค่ะ การรีดเนี่ยเขาต้องมาดูเส้นเลือดตัวไหนมันตีบ ตรงไหนมันอุดตัน
ค่ะ ค่ะ
ตรงไหนที่มันมีปัญหา เราเป็นคนออกแบบให้ค่ะ ออกแบบก็หมายความว่า เบี้ยวคดงออะไรเงี้ยเราก็ซ่อมแซมให้ตรงได้
ค่ะ อันนี้เป็นปัญหาจริงๆที่เจอในผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ว่าลักษณะ ของอวัยวะเพศที่มีปัญหาจะทั้งเรื่องของขนาดรูปร่าง
ใช่ค่ะ เราซ่อมได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
ซ่อมได้หมายความว่าหนึ่งเราไม่ใช่เคมีไม่ใช่ยา
ค่ะ
เวลาจะมาถึงคลินิกที่เมืองนอกนะคะ ก็ต้องซื้อครีมโลชั่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทาขาอย่างเงี้ย เอามาเลย ปั๊มใหญ่ๆ
ค่ะ
แค่นั้นเองนะคะ ก็คือไม่ใช้ ครีมส่วนตัว เพราะว่าหนึ่ง จะไม่มียาเคมี เพื่อว่าให้คุณซื้อมาเพื่อจะให้มั่นใจว่าในครีมตัวนั้นไม่มียาเคมีอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ หมายถึงว่าครีมของคุณมอยเจอไรเซอร์ของคุณซื้อมาเลยอะไรก็ได้ที่คุณใช้อยู่เหรอคะที่ทาผิวเหรอคะ
คุณ ใช่ ใช่ใช่ค่ะโลชั่นอ่ะส่วนมากจะไม่ใช้ อันไหนที่มันมีน้ำมันเยอะๆไม่ต้องการ
ค่ะ
แต่ซื้อหมายความว่า
ไม่ใช่น้ำมันด้วย
ไม่ใช้น้ำมันน้ำมันนวดไม่ได้
ไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวไม่ใช่อะไรด้วย
ไม่ใช่หมอนวด ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่หมอนวดไม่ใช่น้ำมันทุกอย่างจะนวดได้ไม่ใช่อ่ะและเราก็ไม่ใช้ครีม
ค่ะ
เป็นประจำของเรา
ค่ะ
ทำด้วยตัวเองผลิตด้วยตัวเองไม่ใช่ธรรมชาติของอวัยวะเพศ ไม่ต้องการครีมอะไรที่ special ไม่ต้องผลิตเอง
ไม่ต้องใช้เป็นครีมพิเศษวิโสอะไรนะเป็นครีมทั่วไปที่คุณใช้ประจำวัน
ไม่ไม่ต้องค่ะ ใช่ แค่ใช้ให้มันหล่อลื่นเพื่อจะขยายเส้นเลือดให้ดีขึ้น
อาจารย์คะแล้วเทคนิควิธีการรีดเนี่ย อันนี้เป็นเป็นศาสตร์ที่อาจารย์ร่ำเรียนมาเลย
เป็นการค้นคว้าเอง เรารู้เส้นเลือดมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เรียนกับหมอว่า เอ๊ะ เส้นเลือดมันเป็นยังไง ทำไมมันมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
คือเรา study ค้นคว้าด้วยตัวเองมาตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ปี
ที่เห็นปัญหาเป็นผู้ช่วยแพทย์ด้วย เห็นปัญหาเรื่องนี้ด้วย
ใช่ เราก็เลยจะแก้ปัญหาในศาสตร์ไทย
ค่ะ
ดีกว่า โดยที่หนึ่งไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องใช้ยา
ค่ะ
ไม่ต้องใช้เคมี ไม่ได้ต่อต้านหมอหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
การปวดการเจ็บ side effect ทำอะไรที่มัน natural
ค่ะ
มากกว่า
อืมอันนี้เป็น
อะไรเงี้ย จะ
เป็น เป็นธรรมชาติบำบัดจริงๆแหละนะคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วที่ผ่านมาคนที่มีปัญหาเป็นคุณผู้ชายกลุ่มไหนบ้าง อายุเท่าไหร่บ้าง
อายุตั้งแต่ ยี่สิบสาม ปีก็รักอ่าก็มาบำบัดไปแล้วแล้ว
อายุยังน้อยๆ เป็นเพราะอะไรคะคุณหมอ
เป็นเพราะ เขาบอกว่าเราเขาอ่ะคือเด็กวัยรุ่นอ่ะเขารวยอ่ะเขาอยากทานอะไรเขาก็ทานใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายมาก็มาเราต้องซ่อมให้นะคะ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ย side effect นี่มันสะสมไว้ทีละนิดทีละนิดทีละนิด แต่มันไม่มาทีเดียว
คุณหมอจะบอกเลยนะคะเข้ารายการว่าใครที่มักจะไปหายามารับประทานเอง ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรืออะไรก็แล้วแต่ว่า
ต้องปรึกษาหมอก่อน
สามารถจะเพิ่มขนาดบำรุงสุขภาพทางเพศได้ อันนี้ต้อง
ต้องปรึกษาหมอประจำตัวก่อนนะครับ
ระวังปรึกษาหมอก่อน ไม่อย่างนั้นจะเป็นอย่างที่คุณหมอเจอนะคะ
ใช
ว่าเคส
่
ยี่สิบ กว่าก็มีปัญหานี้หลายคนด้วยนะคะ ยี่สิบสาม แล้วมีอายุเท่าไหร่อีกและมีเป็นใครอีกบ้าง
ถึงเก้าสิบแปดค่ะ
เก้าสิบแปด แล้ว
ใช่ค่ะ เก้าสิบแปด นี่แข็งแรงมาก
ค่ะ
แล้วก็ระบบเลือดดีมากอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่ามีปัญหาเรื่องเบาหวาน
อ๋อ อันนี้โรคประจำตัวเบาหวาน
ใช่ค่ะ โรคประจำตัว
จะมีผลต่อ
ต่อ
การทำงานของอวัยวะเพศเหรอคะ
erectile dysfunction น่ะ เวลาการแข็งตัวเป็นเบาหวานนี่แข็งตัวไม่ได้
ค่ะ
แต่ละคนมีปัญหาคนละแบบกัน
ค่ะ
เราต้องเป็นคนออกแบบ และต้องเราต้อง interview แล้วก็ถามว่าปัญหาคุณตรงไหน และเราต้องแก้ให้ได้
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วค่ะ พอจะเข้าใจวิธีการในการในการดูแลและแก้ไขแล้วนะคะ
ส่วนมากจะมีต่างประเทศมาที่เมืองไทยเยอะมาก
เยอะมากนะคะคุณผู้ชม
เยอะมากค่ะ
วันนี้หลายท่านที่เปิดรายการของเรามา เอ๊ะ มาเจอฮอตไลน์สายสุขภาพวันนี้คุยเรื่องอะไรกัน คุณผู้ชมคะ นี่เป็นปัญหาสุขภาพทางเพศที่คุณผู้ชายมีปัญหาจริงๆ เรียกว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะ ต่างชาติมีปัญหาด้วย ดังนั้นวิธีการแก้ไข หมอแพทย์ย้ำว่าต้องใช้วิธีธรรมชาติในการดูแล ส่วนวิธีการจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุยกันต่อช่วงหน้านะคะ รวมไปถึงผลหลังจากที่ดูแลด้านนี้ไปแล้ว feedback กลับมาที่คุณหมอเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกลับมาคุยกัน พักครู่เดียวค่ะ
ฮอตไลน์สายสุขภาพ
กลับเข้าสู่ Hotline สายสุขภาพนะคะ วันนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พูดคุยกันถึงเรื่องของปัญหาของคุณผู้ชาย โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพทางเพศที่คุณผู้ชายมีปัญหาไม่กล้าปรึกษาใคร วันนี้มาคุยกันตำรับแรกของโลก ซึ่งคุณหมอแพทย์บอกว่าศึกษาเล่าเรียนมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็มาจด ลิขสิทธิ์ในประเทศไทยด้วยนะคะ ศาสตร์ด้านนี้เขาเรียกว่าเป็นการปรับความสมดุลสมรรถภาพทางเพศของท่านชาย ให้เข้าสู่ภาวะใช้งานได้ตามปกติ หมอแพทย์คะที่ผ่านมา เคสไหนที่ดูแลยากที่สุด แก้ไขยากที่สุด
ยากที่สุดในโลกก็คือการที่เอาซิลิโคนออกแล้ว
ค่ะ
เคสนี้เราไม่อยากทำเพราะว่าไป
ค่ะ
damage เส้นเลือด
มันเสียหายหมดค่ะ
หมดแล้วเสียหายหมดแล้ว ฉะนั้นเราก็โอเค ลองดูเขาบอกช่วยลองผมหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลอง
เขาเชื่อใจหมอแพทย์เลยใช่ไหมคะคือไม่รู้จะหาวิธีไหนแล้ว
ใช่ใช่ลองหน่อย ใช่ say hello ไม่ได้อะเวลาฉี่ปุ๊บเนี่ยมันก็
ค่ะ
ไม่โงหัวไม่อะไรเลย
ค่ะ
สุดท้ายมาเราก็ซ่อมจนได้ค่ะ
ค่ะ
ซ่อมจนโงหัวได้เลยค่ะ
ใช้เวลาในการซ่อมแก้ไข
หนึ่งปีเต็มๆเคสนี้ไม่รับค่ะ
หนึ่ง ปีเต็มๆเหรอคะ ค่ะ
เพราะว่าหนึ่ง damage เส้นเลือดเส้นเอ็นมันผิดปกติแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ฉะนั้นเคสนี้ ไม่รับ
ปฏิเสธการ
ปฏิเสธการ แต่ว่าเราทดลองเพื่อจะเห็นผลว่าเราน่ะซ่อมได้
ดูแล แล้วซ่อมได้เหรอคะ
ซ่อมได้ค่ะ
อ๋อ คุณผู้ชมคะ ไม่ใช่ว่าใครที่มีปัญหาแบบนี้ แล้วหมอแพทย์จะรับดูแลทุกคน
คนนี้อ่ะพร้อมออกทีวีนะ แต่เรายังไม่อยาก
คนไข้ของหมอแพทย์เป็น เป็นใครบ้าง ที่บอกว่าบินมาจากต่างประเทศจากที่ไหนบ้างคะ
อ่า Middle East area Middle East
ค่ะ
area แล้วก็
ตะวันออกกลาง
ใช่แล้วก็ยุโรป
ค่ะ ยุโรปก็บินมา
yeah ยู เอส เอ
ค่ะ
London
อ๋อ บินมาให้หมอแพทย์ดูแลถึงประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะ เราเอาตัวนี้เป็นตัวกลางเพราะว่าเป็นศาสตร์ไทยค่ะ
ค่ะ
ดูแลซ่อมแซมนี่ คอร์สหนึ่งสี่ชั่วโมง วันเว้นวัน
ค่ะ
สี่ชั่วโมงหนึ่งคอร์สใช่ไหมคะ
แล้วก็จะดีขึ้นเลยเหรอคะ
จะสอนให้ว่าคุณต้องไปทำ exercise เช้า เย็น
ค่ะ
วันละชั่วโมง
ค่ะ
ถ้าไม่ได้จริง ๆ นะ ต้องทั้งวันอะได้หนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย การที่ exercise constantly
ค่ะ อย่างสม่ำเสมอ
เสมอห้ามเว้นนะ สมมุติว่าเว้นวันหนึ่ง คุณต้อง start zero ใหม่
สตาร์ทใหม่
ใช่ค่ะ เริ่มต้นนับใหม่นะคะเพราะว่าก่อนคุณจะซ้อมมวย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เทรนเนอร์ต้อง train อยู่ สาม เดือน เพื่อจะ
ค่ะ
boxing ให้ชนะ ถูกไหมฮะ
ต้องทุกวันด้วย
ทุกวัน
มีวินัยอะ
วินัยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก่อนจะ boxing ชนะเนี่ยคุณต้อง train สาม เดือน
ค่ะ
อย่าง บำบัดกับเราแล้วเสร็จแล้วเนี่ยสี่ชั่วโมงใช่ไหม
ค่ะ
คอร์สหนึ่งจบแล้วคุณต้องทำเช้ากลางเย็น
ค่ะ
เพื่อจะให้เส้นเลือดนี่กำลังเติบโตนี่ให้มันสม่ำเสมอ
อืม
constantly สามเดือนปุ๊บต้องหยุดนะคะ
ค่ะ
หยุดไม่ทำตลอดเลย เดี๋ยวมันจะโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยจะใหญ่เกินไป
ค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีเทคนิคที่หมอแพทย์ก็จะแนะนำคนไข้เองว่าทำแบบนี้บริหารออกกำลังกายแบบนี้
แนะนำว่า แบบนี้ ออกแบบให้แต่ละคน
สามเดือน
ออกแบบว่า สามเดือน
ติดต่อกัน
ใช่
และทุกวันด้วยอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ ใช่
หลังจากนั้นถึงจะกลับมาทำงานได้ปกติเหรอคะหรือยังไง
ก็ไม่ต้องเจอเราแล้วเพราะว่าไม่อยากได้ตังค์อีก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเลี้ยงไข้หรืออะไรเงี้ย สองปี คุณต้องมาหาเราอีกเงี้ยไม่ไม่จำเป็นค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากสามเดือนสามารถที่จะทำงานได้ตามปกติเลยไหมคะ
คุณ ตามปกติ แล้วก็ดีกว่าเดิม
feedback ของคนไข้ที่มาดูแลในวิธีการ รีดเส้นเลือดเปิดเนื้อเยื่อเป็นศาสตร์ที่หมอแพทย์เรียนมาเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเขามาบอกหมอแพทย์ว่ายังไงบ้าง ว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ชีวิตเขาดีขึ้นเพราะว่าหนึ่งการที่ มีความสุขในครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็ปองดองกันดีขึ้นฉะนั้นเนี่ยมาภรรยาจะไม่กล้าพูด
ค่ะ
กลัวว่า สามีน้อยใจใช่ไหมฮะ
จะเสียใจ
ก็ต้องเก็บความ ลับไว้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเวลาบำบัดเสร็จแล้วเขาบอก
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย
ชีวิตคู่
ชีวิตคู่ดีขึ้นที่บ้านปิดไฟสวิตช์ปุ๊บเหมือนกันหมดครับ
มีความสุข ค่ะ ค่ะ
ความรักมันอยู่ในนั้น
โอ้ อันนี้หมอแพทย์พูดดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องของเอ่อสุขภาพทางเพศ แล้วก็การมีความสุขในชีวิตคู่ เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วย
ใช่
ดังนั้นถ้าหากว่าร่างกายเราแข็งแรง คุณผู้ชายไม่มีปัญหา ก็สามารถทำให้ชีวิตคู่ยืนยาว แล้วก็มีความสุข แล้วก็ปลอดภัยจากโรคด้วย
ใช่เพราะว่า ภรรยาต้องเห็นใจสามีเพราะว่าบางทีสามีออกไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้ระงับระงับไปเที่ยวได้เพราะว่าหนึ่งปิดไฟปุ๊บเหมือนกันหมดเพราะว่าไซส์มันไม่เหมือนกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นนี่มันแมทช์กันปุ๊บความสุขมันอยู่ในที่บ้านไม่จำเป็นต้องอยู่นอกบ้าน
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นให้หมอ
สำคัญที่สุดในโลก
ให้หมอแพทย์ย้ำว่าศาสตร์ที่หมอแพทย์ร่ำเรียนมา เพราะว่าเห็นปัญหาตั้งแต่เป็นผู้ช่วยแพทย์ ทุกวันนี้ได้ช่วยให้ชีวิตของคุณผู้ชายมีความสุขมากขึ้น ชีวิตครอบครัวของแต่ละ คน
อบอุ่น
อบอุ่นมากขึ้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
มัน มันส่งผลยังไงต่อ ต่อ ต่อเราซึ่งเป็นคนดูแลด้านนี้
เราก็ดีใจฉะนั้นเนี่ยเพราะว่ามันมีครอบครัวหลายครอบครัวที่แตกแยกกันเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องบนเตียง
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะไม่พูดเพื่อจะให้เขาน้อยใจ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาปุ๊บครอบครัวมันจะอบอุ่น
ค่ะ
และไม่มีการแตกแยก
คนกลุ่มไหนบ้าง ที่มีโอกาสเสี่ยงจะมีปัญหาเรื่อง อวัยวะเพศที่จะมีปัญหาว่าไม่สามารถทำกิจกรรมทางเพศได้ จะได้ป้องกันตัวเองด้วยสำหรับคุณผู้ชายหลายท่านค่ะ
อ่ะ เพราะว่าหนึ่งต้องกินของที่มีประโยชน์ ฮอร์โมนที่สำคัญที่สุดคือสำหรับผู้ชาย
ค่ะ
ฮอร์โมนผู้ชายก็คือแตงโมสีเหลืองต้องค่อยๆกินบ่อยๆ ครั้ง สีแดงก็กินได้
อืม
แต่ asparagus เนี่ยหน่อไม้
หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งก็กินเพื่อจะเติมฮอร์โมน แล้วก็สำคัญคืออะโวคาโด
อืม ค่ะ
เป็นไขมันดี แล้วก็เติมฮอร์โมนให้ผู้ชาย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
asparagus นี่สำคัญที่สุดคือ asparagus นี่เป็นฮอร์โมนผู้ชายโดยเฉพาะ
ผู้ชาย
แล้วก็มะพร้าวน้ำเนี่ย
น้ำมะพร้าว
เป็นผู้หญิง
ค่ะ
ฮอร์โมนผู้หญิง
ค่ะ
แต่เนื้อเป็นฮอร์โมนผู้ชาย
อ๋อเหรอคะ ดังนั้นผู้ชายต้องทาน
ฉะนั้นต้องแยกกัน
แยกกัน ผู้หญิงทานน้ำ ผู้ชายทานเนื้อ
ใช่ค่ะ นี่มันดีสำหรับพวกเอ่อเรียนรู้ไว้เพื่อจะเติมฮอร์โมนให้ตัวเองบ่อยๆ ครั้ง
ด้วยอาหารนี่แหละ
ใช่
นะคะ เรียกว่าทานอาหารให้เป็นยาได้
ใช่
มีหน่อไม้ฝรั่ง แตงโมเหลือง แตงโมแดง ที่สำคัญคือ
ใช่ อะโวคาโดใช่ค่ะ
อะโวคาโด อ๋อ อันนี้สามารถดูแลตัวเองได้เลย
แล้วก็
นอกจากจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ใหม่ๆ ด้วยว่าเป็นของใหม่จริงๆ ต้อนรับปีใหม่ในวันนี้จากหมอแพทย์เลยนะคะ ศาสตร์การรีดเส้นเลือดเปิดเนื้อเยื่อ แก้ไขปัญหาเรื่องของสุขภาพเพศชาย ดังนั้นใครที่มีปัญหาต่างๆเหล่านี้สามารถโทรศัพท์ไปปรึกษาได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้หน้าจอ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะย้ำก่อน
ได้ค่ะ
ราคาคอร์สหนึ่งค่อนข้างสูง แต่ก่อนที่จะตัดสินใจทำปรึกษาหมอแพทย์ก่อนนะคะ คุณหมอแพทย์มีอะไรจะฝากไปยังคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ ช่วงท้าย
ช่วงท้ายก็คือสำคัญคือผู้ชายต้องดูแลฮอร์โมน ฮอร์โมนปุ๊บจะนานแก่ด้วย และผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเอง
ค่ะจะ อายุยืนนานแล้วก็ไม่แก่เร็ว
ยุยืนนานใช่
วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอแพทย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ มาให้ข้อมูลใหม่ๆกับเรา โอกาสหน้าคงเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ คุณหมอแพทย์ดรพัชราธรคูประเสริฐท่านเป็นแพทย์ทางเลือกค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับ Hotline สายสุขภาพนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ